ครับคุณผู้ชมสำหรับวันนี้เราจะไปวิเคราะห์ความล้มเหลวของขบวนยานเกราะรัสเซีย ว่าทำไมยุทธวิธีการบุกแบบยุคสงครามเย็น ถึงใช้ไม่ได้ผลในยุคสงครามโดรน ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในบริเวณพื้นที่ทางตอนเหนือของเมืองโปครอฟจากรายงานเบื้องต้นพบว่ากองทัพรัสเซียได้ส่งขบวนจู่โจมขนาดใหญ่เข้าโจมตีแนวตั้งรับของยูเครน โดยมีเป้าหมายจะขยี้นักรบยูเครนให้สิ้นซากอย่างไรก็ตามเหตุการณ์กลับไม่เป็นอย่างที่พวกเขาคาดหวัง และทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น เดี๋ยวในวันนี้เราไปรับชมการวิเคราะห์ในรายงานพิเศษของไทยมิลิเตอรี่พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับสำหรับภาพนี้คือขบวนยานเกราะของรัสเซียที่กำลังจะถูกทำลายอย่างย่อยยับคำถามคือกองทัพรัสเซียกำลังคิดอะไรอยู่จากข้อมูลในพื้นที่ระบุว่าขบวนโจมตีนี้ประกอบด้วยรถถัง1คันทำหน้าที่นำขบวน และที่เหลืออีก8คัน คือรถลำเลียงพลหุ้มเกราะรุ่น BMP และสิ่งที่น่าตกใจที่สุดก็คือขบวนจู่โจมนี้ถูกทำลายอย่างย่อยยับ ก่อนที่จะไปถึงแนวตั้งรับของยูเครนด้วยซ้ำก็คือกองทัพรัสเซียเนี่ยถูกทำลายหมดระหว่างการเดินทางนะครับในคลิปวิดีโอนี่คือความพยายามบุกของรัสเซียในพื้นที่ทางตอนเหนือของเมืองโปครอฟโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะโอบล้อมเมืองสำคัญในการขนส่งกำลังบำรุงของยูเครนให้ได้ ส่วนผู้เชี่ยวชาญทางด้านการทหารได้ให้ความคิดเห็นว่าทำไมความพยายามในการบุกแบบกองทัพกำปั้นเหล็กในสไตล์สงครามเย็นถึงกลายเป็นการฆ่าตัวตายหมู่ในสงครามยุคใหม่ ซึ่งอย่างแรกที่เราต้องเข้าใจก็คือการเฝ้าระวังสนามรบทางอากาศอย่างต่อเนื่องในสนามรบที่ยูเครนไม่มีคำว่าการเคลื่อนทัพแบบลับๆอีกต่อไป โดยเฉพาะในแนวรบที่เปิดโล่งแบบนี้ โดยทางฝั่งยูเครนรู้ความเคลื่อนไหวของขบวนจู่โจมรัสเซียอยู่แล้ว วิดีโอนี้ถูกบันทึกโดยหน่วยรบอาซอฟ เราจะเห็นได้ว่าโดรนสอดแนมได้จับตาดูขบวนรถถังยานเกราะของรัสเซียอยู่ตลอดเวลา พวกเขารู้ว่ารัสเซียกำลังจะมา รู้ว่าจะมาทางไหน และรู้ว่ามีกำลังเท่าไหร่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาก็คือการทำงานร่วมกันอย่างเป็นระบบของยูเครนครับ เมื่อโดรนสอดแนมชี้เป้า ปืนใหญ่สนามของยูเครนก็เริ่มทำงาน และไม่ใช่แค่การยิงสุ่มๆนะครับ มีรายงานว่าครั้งนี้ยูเครนได้ใช้ปืนใหญ่ยิงโจมตีหนักกว่าปกติ นั่นหมายความว่าพวกเขามีการเล็งพิกัดเอาไว้ล่วงหน้าบนถนนเส้นนี้ไว้แล้ว พวกเขารู้ว่านี่คือช่องทางการเคลื่อนที่ที่ขบวนรถของรัสเซียต้องใช้ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพื้นที่สังหารที่สมบูรณ์แบบ และเมื่อขบวนจู่โจมของรัสเซียเริ่มแตกตื่นหรือเสียหาย เพชฌฆาตตัวจริงของสงครามนี้ก็ปรากฏตัวขึ้น โดรน FPV ครับ มันมาเก็บกวาดรถที่เหลือทีละคัน จนไม่เหลือรอด ซึ่งคำถามที่ใหญ่กว่านั้นก็คือทำไมรัสเซียถึงทำแบบนี้ซ้ำๆ และนี่ไม่ใช่ครั้งแรกในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา มีรายงานว่ารัสเซียสูญเสียยานเกราะในทิศทางนี้ไปแล้วกว่า 50 คัน ในการวิเคราะห์ทางการทหาร การโจมตีแบบนี้คือความล้มเหลวในการรบแบบผสมเหล่าอย่างสิ้นเชิง คือแบบนี้นะครับคุณผู้ชม นักวิเคราะห์ทางการทหารเขาก็มองว่าระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซียอยู่ไหน ทำไมรัสเซียถึงไม่สามารถรบกวนสัญญาณโดรน FPV หรือโดรนสอดแนมของยูเครนได้ การส่งยานเกราะเข้าไปโดยไม่มีการคุ้มกันจากระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ก็เหมือนกับการส่งพวกตัวเองเดินเข้าสู่กับดักของยูเครนครับ 2 ก็คือการสนับสนุนการรบทางอากาศอย่างใกล้ชิดก็ไม่เห็นนะครับ ไม่มีเฮลิคอปเตอร์จู่โจม หรือเครื่องบินแบบซู-25 บินเข้ามากดดันแนวตั้งรับ หรือว่าจุดยิงปืนใหญ่ของยูเครนเลย ส่วนข้อ 3 ก็จะเป็นการเคาน์เตอร์ปืนใหญ่ของยูเครน รัสเซียปล่อยให้ปืนใหญ่ของยูเครนยิงใส่ขบวนรถเกราะอย่างอิสระ โดยไม่มีการยิงตอบโต้ นี่คือยุทธวิธีการรบแบบเก่าครับ คือการพยายามทะลวงแนวตั้งรับของข้าศึกด้วยขบวนยานเกราะขนาดใหญ่ แต่ในยุคที่ฝ่ายตรงข้ามสามารถมองเห็นฝ่ายตนเองจากบนท้องฟ้า และมีอาวุธนำวิถีราคาถูกแบบโดรน FPV บินอยู่เต็มไปหมด จึงทำให้ยุทธวิธีการรบของรัสเซียในลักษณะนี้จะไม่สามารถใช้ได้ผลอีกต่อไป ส่วนสิ่งที่รัสเซียกำลังทำอยู่นี้คืออะไร พวกเขากำลังพยายามเจาะแนวป้องกันหลักของยูเครนให้ได้ใช่หรือไม่ แต่จะด้วยวิธีไหนใช่ไหมล่ะครับ คำตอบง่ายๆก็คือ ก็ด้วยการผลาญทรัพยากรอย่างหนักตามสไตล์โซเวียตนั่นแหละครับ และเมื่อไม่นานมานี้กองทัพรัสเซียกำลังสูญเสียยานเกราะและกำลังพลในอัตราที่สูงมาก ซึ่งในมุมมองของยูเครนนี่คือสงครามการบั่นทอนกำลังที่กำลังเข้าทางพวกเขา ยูเครนกำลังเทรดโดรนราคาหลักพันเพื่อแลกกับรถถังยานเกราะราคาหลายสิบล้านของกองทัพรัสเซีย และยูเครนก็สามารถประสบความสำเร็จในการโจมตีมานับครั้งไม่ถ้วน พอฟังมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะมีคำถามว่า แล้วทำไมผู้บังคับบัญชาระดับสูงของรัสเซียถึงยังสั่งการแบบนี้คำตอบก็คือนี่อาจจะเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างครับ มีการคาดเดากันว่าผู้บัญชาการทหารระดับสูงอย่างกราซิมอฟกำลังอยู่ภายใต้แรงกดดันอย่างหนักที่จำเป็นต้องสร้างผลงานให้ปูตินเห็น พวกเขาน่าจะมีความกลัวที่จะรายงานความล้มเหลวให้ปูตินฟัง จนนำไปสู่การนำเสนอแผนปลอม หรือข่าวกรองด้านบวกแบบปลอมๆให้กับผู้นำระดับสูงในเครมลินฟัง เช่นการรายงานว่าสามารถยึดพื้นที่ต่างๆได้แล้ว หรือปิดล้อมเมืองได้แล้ว ทั้งที่ในความเป็นจริงยังไม่สามารถทำได้ และเมื่อผู้บังคับบัญชาไม่กล้ารายงานความเป็นจริง พวกเขาก็ต้องส่งทหารบุกเข้าไป เพื่อแสดงเห็นว่ากองทัพรัสเซียกำลังบุกอยู่ แม้ว่านั่นจะหมายถึงการส่งทหารและยุทโธปกรณ์เข้าไปให้ถูกทำลายแบบเปล่าๆก็ตาม ดังนั้นภาพที่เราได้เห็นในวันนี้ จึงไม่ใช่แค่ความสูญเสียในสนามรบ แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งความล้มเหลวในการปรับตัว การที่กองทัพรัสเซียยังคงยึดติดกับยุทธวิธีการรบแบบสงครามเย็น แต่ต้องมาเผชิญหน้ากับความเป็นจริงอันโหดร้ายของสงครามโดรนในศตวรรษที่ 21 และตราบใดที่พวกเขายังไม่เรียนรู้ เราก็คงจะได้เห็นภาพแบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อไปครับ และนี่ก็คือการวิเคราะห์จากบล็อกเกอร์ชาวยูเครนนะครับ ส่วนคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับการบุกของรัสเซียในรอบนี้ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ แอดมินก็จะรออ่านคอมเมนต์จากเพื่อนๆ ส่วนตัวแอดมินมองว่ามันก็แย่มากนะครับ ถ้าเราเป็นคนรัสเซียแล้วเห็นทหารของประเทศตัวเอง ถูกสั่งบุกแบบไม่คิดจะรักษาชีวิตทหารชั้นผู้น้อยเลย เราก็คงจะโกรธกองทัพประเทศตัวเองอยู่เหมือนกัน คนสั่งก็สั่งไป ส่วนคนที่ต้องออกไปรบแนวหน้า ก็ต้องออกไปวัดดวงเอาเองครับ สำหรับในช่วงสุดท้ายของคลิปนี้ เดี๋ยวเราจะไปชมภาพภารกิจการสกัดกั้นโดรนพลีชีพจากรัสเซียของยูเครน โดยพวกเขาได้ใช้เฮลิคอปเตอร์ Mi-8 แบบบ้านๆในการบินติดตามและโจมตีโดรนของรัสเซียลงได้ แม้ว่ามันจะดูเป็นภาพที่ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่ว่าสิ่งนี้มีความสำคัญมากจริงๆครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ยูเครนสามารถสอยโดรนกามิกาเซ่ของรัสเซียได้ นั่นหมายถึงการรักษาชีวิต และทรัพย์สินของประชาชนชาวยูเครนเอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยครับ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไทยมิลิเตอรี่